สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่โรงเรียนรายวิชาธรณีเคมีทุกๆท่านนะคะ ตามที่อาจารย์วราพรตรีพรหมได้แนะนำเกี่ยวกับรายวิชาไปแล้วนะคะ โดยในรายวิชานี้มีอาจารย์ทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะคะ ในส่วนของอาจารย์สุธาทิพย์สินยางนะคะ ได้รับผิดชอบในส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหา ทางด้านเครื่องมือและเทคนิคต่างๆนะคะ ที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์คุณสมบัติทางด้านกายภาพ และก็ทางด้านเคมีของตัวอย่างทางด้านธรณีศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะนำเข้าสู่เนื้อหาในส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการตกลงกันก่อนเกี่ยวกับรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ในส่วนของอาจารย์นะคะ โดยอาจารย์จะรับผิดชอบทั้งหมด สาม วีคด้วยกันนะคะ ในการเรียนการสอนนั้นเราจะมีรูปแบบในการบรรยายในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาที่เป็นเนื้อหาออนไลน์นะคะ ในรูปของ web-based หลังจากนั้นเราก็จะมาทบทวนด้วยกัน แล้วก็มีการทำแบบทดสอบ ทั้งในส่วนที่เก็บคะแนน แล้วก็ในส่วนที่ไม่เก็บคะแนนนะคะ ในส่วนที่อาจารย์อยากให้เราตั้งใจเป็นพิเศษนะคะ ก็คือในการนำเสนอบทความวิชาการ โดยอาจารย์จะให้นักศึกษานะคะ ลองจับกลุ่มกันเองนะคะ อาจารย์จะไม่บังคับว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนนะคะ โดยจับกลุ่มกลุ่มละ เจ็ดถึงแปด คนด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้แต่ละกลุ่มลองหาบทความที่มีการประยุกต์นำเอาเทคนิคที่อาจารย์ได้สอนไปทั้ง สาม สัปดาห์มาใช้นะคะ โดยบทความนั้นจะต้องมีเทคนิคอย่างน้อย สาม เทคนิคด้วยกันในหนึ่งบทความ นักศึกษาลองนำเอาบทความที่ได้มาทำการคิดวิเคราะห์ถึงวัตถุประสงค์ในการเลือกใช้แต่ละเทคนิคในการนำมาประยุกต์ใช้ในงานวิชาการนั้นๆนะคะ และก็นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ลองร่วมกันแชร์ความคิดเห็นนะคะใน สัปดาห์ที่สามนะคะที่อาจารย์ทำการสอนหรือสัปดาห์ที่ห้าของรายวิชานี้นั่นเองนะคะ รวมเวลาในการนำเสนอทั้งหมด สิบ นาทีนะคะ รวมถึงการถามตอบในห้องเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวลองลองมาดูกันว่าบทความที่นักศึกษาจะหามาจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็ลองมาเรียนเนื้อหาในส่วนต่างๆ เพื่อมานำเพื่อนำเอามาใช้ในการนำเสนอบทความในสัปดาห์ที่ห้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ